สวัสดีครับ ช่างมาพาซ่อมรถนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ จะออกไปทำรถนอกสถานที่อีกเช่นเคยนะครับ ไปที่ แถววัดพญาบนนะครับ อยู่ใน เขตอันไหนผมไม่แน่ใจเขตมะขามหรือเขต อะไร อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเนาะ <laughs> เป็นรถมิตซูบิชิ นะครับไททัน เป็น อู่พักพวกกันเหมือนเดิมนะครับจะสังเกตว่างานตัวเองในอู่นี่แทบจะไม่มีเวลาทำเลยนะครับก็วิ่งตามอู่วิ่งตามสถานที่ให้เพื่อนซะเยอะเลยนะครับ มิตซูบิชิไททันมีอาการก็คือไฟเครื่องไม่โชว์อีกแล้วนะครับ จะสังเกตว่าส่วนมากที่เราเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาว่า ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะครับก็คือไฟเครื่องไม่โชว์รถมีอาการนะครับ เพราะว่า ช่างบางคน อาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการ อ่านค่า Data นะครับ คือ เครื่องสแกนเนี่ยมันจะเข้าไป ถ้ารถมีไฟโชว์นะครับ เครื่องสแกนเข้าไปอ่านมันก็จะเจอโค้ดเลยนะครับทีนี้ เรา มันไม่มีโค้ดนะครับช่างส่วนมากก็จะเข้าไปอ่านแล้วพอมันไม่มีโค้ดก็จะไปต่อไม่เป็นนะครับเพราะว่าช่างส่วนมากจะดูตรงเรื่องของไฟโชว์เอาเครื่องเข้าไปดูแต่ในการอ่านค่า Data ความผิดปกติของรถอย่างเงี้ยช่างจะไม่ค่อยมีความ ลึกถึงระดับนั้นนะครับ ทีนี้ว่าช่างมาเองก็พอจะทำได้ตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของหน้างานที่ช่างมาจะได้งานประเภทนี้บ่อยนะครับเดี๋ยว ถ้าไปถึงที่หน้างาน ยังไงเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรายละเอียดกันต่อไปนะครับว่าไอตอนที่ไฟไม่โชว์เนี่ย มันมีอะไรผิดปกตินะครับ ลืมบอกไปอีกนิดนึงก็คือรถไฟไม่โชว์มีอาการก็คือเหยียบคันเร่งได้แค่ 2,000 รอบ นะครับแต่ถ้าขับจริงขับไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเข้าเกียร์แล้วออกตัวรถวิ่งเนี่ยรถจะไม่มีแรงนะครับมันเหมือน อืดไปเลยครับวิ่งไม่ได้เลยครับ ก็ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรา จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ไปกันเลยครับ
เข้าสู่ถนนท่าสิงห์
รถเยอะเหมือนกันเนาะซอยแคบหน่อย
ขับต่อไปอีก 17 กิโลเมตร
ทีนี้ระหว่างทางที่เรากำลังจะขับไปทำงานนะครับ ก็ ขอใช้เวลานี้ พูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับ เกี่ยวกับ ผู้ติดตามหรือ FC หรือผู้ชมนะครับ ที่ บางทีโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ในเรื่องของ งานซ่อมรถไม่ว่าจะเป็น รถตัวเองหรืองานอู่นะครับ ขอกติกากันนิดนึงนะครับ ก็คือ ก่อนอื่นให้ท่านแนะนำตัวท่านเองก่อนนะครับ ว่าท่านเป็นใคร เป็นเจ้าของรถผู้ใช้รถ หรือว่าเป็นช่างผู้ซ่อมรถนะครับ เนื่องจากว่าผมจะได้ใช้ภาษาหรือศัพท์หรือคำพูดในการสื่อสารระหว่างท่านกับผม ได้ถูกต้องนะครับ เพราะบางทีถ้าเกิดว่าท่านไม่แจ้งว่าท่านเป็นช่างอย่างเงี้ย ท่านอาจจะเป็นผู้ใช้รถธรรมดาทั่วไป แต่ว่าบังเอิญดูคลิปของช่างมะนะครับ แล้วโทรมาถามอย่างเงี้ย ช่างมะเองก็เข้าใจว่าเป็นช่าง บางครั้งช่างมะอาจจะใช้ศัพท์หรือ คำพูด ที่มันเป็นของช่างนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านเองไม่เข้าใจนะครับ แล้วจะใช้การสื่อสารกันเสียเวลาค่อนข้างนานนะครับ อันดับแรกให้รู้ก่อนว่าท่านเป็นผู้ใช้รถหรือเป็น ช่างนะครับ เราจะได้ ใช้วิธีการสื่อสารที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่2นะครับ ช่วยบอกผมนิดนึงว่า รถของท่านเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าบางทีผมทำคลิปไปหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าบางทีบางคนโทรมาสวัสดีครับช่างมะใช่ช่างมะใช่ไหมครับใช่ครับ รถผม <laughs> มันไฟโชว์ครับมันเป็นไรครับ <laughs> คือผมเจอคำถามแบบนี้ผมก็ ค้าง <laughs> ค้างยาวพอสมควรผมก็ต้องถามกลับไปอีกครับว่า รถรุ่นอะไรครับรถยี่ห้ออะไรครับ อ๋อรถผมมันเป็น Isuzu ครับ ไฟอะไรโชว์ครับ บางทีก็ตอบไม่ได้นะครับอันนี้อีกนิดนึงก็ขออีกนิดนึงคือบางครั้งเนี่ยเราจะบอกว่าไฟ แค่ไฟโชว์อ่ะ ผมไม่สามารถบอกได้นะครับสังเกตว่าหลายๆคลิปของผมนะครับที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมจะเอาเครื่องมือที่เป็นเครื่องสแกนนะครับเข้าไปอ่านนะครับ แล้วผมถึงจะได้โค้ดตัวนั้นมาแล้วก็เอาโค้ดไปแปลความหมายนะครับว่ามันคืออะไร นำไปสู่การวิเคราะห์การทำงานขั้นต่อไปนะครับแต่ว่า ถ้าจะถามผมว่า ช่างครับ ไฟรูปเครื่องยนต์มันโชว์เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร อย่าหาว่าผมกวนตีนเลยนะ ผมก็ต้องตอบกลับไปครับถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์มันก็จะต้องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์มีปัญหาครับ คำถามต่อไป ก็คือช่างพอที่จะบอกได้ไหมครับว่ามันเป็นอะไร <laughs> อันเนี้ยยากมากครับ คือผมไม่ได้อยู่หน้างาน มันจะก็คือตามที่พูดแหละครับ มันจะต้องเข้าเอาเครื่องมือเข้าไปสื่อสารก่อนนะครับ อันนี้ให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ก็คือถามที่ถามว่า
จากคำถาม
ช่างมากครับไฟเครื่องโชว์ รถผมเป็นอะไรนะครับ อย่างน้อยนะครับ ให้ท่านซื้อเครื่องมือสแกนนะครับ เดี๋ยวนี้ใน Lazada ใน Shopee ก็มีครับ เป็นเครื่องสแกน OBD นะครับ คล้ายๆกับตัวที่ช่างมาใช้นี่นะครับ มันเชื่อมต่อเข้ากับ โทรศัพท์ Android นะครับ มันสามารถที่จะดูโค้ดไฟเครื่องยนต์โชว์ได้นะครับ ถ้ายังไง ลองสั่งมาใช้กันดูนะครับ แล้วถ้าสมมุติจะโทรมาถามผมเนี่ย ก็ให้ใช้เครื่องสแกนนั่นแหละครับ อ่านโค้ดมาก่อนสักนิดนึงนะครับ ก็โค้ด P00 อะไรก็ว่ากันไป 0123 อะไรก็
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
0123 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าบางทีถามมาว่าไฟเครื่องยนต์โชว์เนี่ย ผมบอกตรงๆเลย มืดเลยครับ รู้อย่างเดียวว่ามันมีปัญหาที่ระบบเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะรู้ว่า
เลี้ยวขวา
มันเป็นส่วนใดของเครื่องยนต์นะครับ ถ้ายังไง ก็ หาเครื่องมืออ่าน แล้วก็เอาโค้ดมาสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางก็จะสามารถตอบได้บ้าง
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
ในบางส่วน นะครับข้อต่อไปนะครับ เวลา ขอเวลาในการพูดคุยกัน นิดนึงก็คือ ขอให้เป็นสมมุติว่าถ้าจะโทรมาคุยนะครับ ขอให้เป็นหลังจาก5 โมงไปแล้ว จนถึง2 ทุ่มนะครับ ผมให้ช่วงเวลานี้นะครับ ผมจะรับโทรศัพท์หรือคุยนะครับ ถ้า ช่วงเวลาที่ผมทำงานเนี่ย บางครั้งผมบอกตรงๆนะครับ บางทีผมกำลังใช้ความคิดในการทำงานหรือวุ่นอยู่กับงาน ผม บางทีผมก็ต้องรับโทรศัพท์ แล้วทีนี้พอรับโทรศัพท์แล้วเนี่ยไองานที่ผมทำอยู่บางทีผมก็ต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพราะว่ามันเป็นงานในการคิดวิเคราะห์พวกสายไฟพวกระบบอะไรแบบนี้ครับ คือถ้ามันขาดช่วงไปเนี่ยมันทำให้เราอาจจะปะติดปะต่อลำบากนิดนึง อาจจะทำให้งานผมล่าช้านะครับ ก็เลยขอเป็นช่วงหลังจาก5 โมงไปจนถึง2 ทุ่มนะครับ หลังจาก2 ทุ่มแล้วก็ผมอาจจะต้องใช้เวลาส่วนตัวผม นะครับ อันนี้ก็ขอเวลาแค่ประมาณนี้นะครับ ส่วน บางคนเข้ามาพิมพ์ถามในความคิดเห็นนะครับ ที่ผมจะบอกว่าบางทีอ่ะ ผมอาจจะตอบล่าช้ามาก นะครับบางทีผ่านไปแล้ว2 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ยคือให้เข้าใจนะครับ ไม่ใช่ผมยิงหรือไม่ตอบนะครับ คือบางทีผมอาจจะไม่มีเวลาหรือบางทีอ่ะ ผมไม่ได้ใช้ YouTube ในเวอร์ชัน คอมพิวเตอร์นะครับ ผมใช้ YouTube ในแท็บเล็ต Android นะครับ บางทีมันก็ไม่เด้งเตือนนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ บางทีผมวุ่นไม่มีเวลาดูนะครับ ก็จะมีเวลาดูช่วงวันอาทิตย์นะครับ ที่เราหยุดบางทีพาครอบครัวไปนั่งพักผ่อน เราก็ลองเปิดดูนะครับว่ามีคำถามมีอะไรไหมอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ตอบล่าช้า แนะนำว่าถ้า ปัจจุบันเร่งด่วนก็ให้ใช้การโทรมาดีกว่านะครับ ก็เป็นช่วง 5 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็นกติการะหว่างเรานะครับ โปรดเข้าใจผมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งก็จะถึงสถานที่ที่ เราไปแล้ว ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ชนบทจันทบุรี 3010 ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทจันทบุรี 3010 อีก 3 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัลโรด 3019 เดินทางต่อไปบนรูรัลโรด 3019 อีก 1.5 กิโลเมตร
เราได้มาถึงสถานที่ที่เราจะซ่อมรถแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ไปถึงสถานที่ของทำรถแล้วนะครับ ทีนี้ว่า บังเอิญลูกค้าก็รอที่จะรับรถด้วยนะครับ ช่างม้าก็เลยไม่สะดวกที่จะตั้งกล้องถ่ายทำขณะที่เราซ่อมรถนะครับ ซึ่งมันดูไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็รอที่จะเอารถกลับ หรือรอจะรับรถหรือว่ารีบจะเอารถไปใช้นะครับ ถ้าเรามาตั้งกล้องถ่ายทำวิดีโอเนี่ยมันจะกินเวลายืดออกไป เพราะว่าขั้นตอนในการตั้งกล้องเซตกล้องนะครับ แล้วก็มาอธิบายในการทำงานเนี่ย มันก็จะใช้เวลายืดออกไปอีก ซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้า <laughs> ไม่สบอารมณ์นะครับ มันก็จะมีผลต่ออู่ที่เราไปทำงานให้ด้วยนะครับ ก็เลย ทำงานรวบรัดตัดตอนนะครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้ว ช่างม้าก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า เหตุการณ์ที่เราไปเจอในรถเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่บอกว่าไฟไม่โชว์นะครับ ก็เนื่องจากว่าหลอดไฟ ที่เป็นหลอดไฟเตือนเครื่องยนต์นะครับ ถูกถอดออก คาดว่าน่าจะ รำคาญนะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าใครถอดออกนะ แต่ว่าไฟมันโชว์อย่างเงี้ยครับ ก็เลยถอดหลอดออกนะครับ ก็เลย ทำให้รถมีอาการแต่ไฟไม่โชว์ จริงๆไฟมันโชว์ครับ แต่ว่าไฟถอดหลอดออกนะครับ เราได้เอาเครื่องมือเข้าไปทำการสแกนนะครับ ปรากฏว่าเราเจอโค้ดขึ้นมา 2 ตัวนะครับ โค้ดตัวแรกก็คือ P08 ขอโทษ โค้ด P0089 นะครับ มันบอกว่า Suction Control Valve Stuck นะครับ ถ้าแปลความหมายเป็นไทยก็คือ SCV valve อะครับ วาล์วควบคุมน้ำมันนะครับ มันติดขัดนะครับ แล้วก็โค้ดตัวที่ 2 นะครับ ก็เป็น P1272 นะครับ มันบอกว่า Pressure Limiter Malfunction นะครับ ก็คือ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือวาล์วระบายนะครับ ก็คือวาล์วควบคุมการกระเพื่อม หรือวาล์วควบคุมปริมาณแรงดันน้ำมันที่อยู่ในท้ายรางครับ ที่เป็นสปริงนะครับ ที่เป็นกลไกนะครับ มันทำงานผิดปกตินะครับ ทีนี้ เรา โค้ดหลักจริงๆ มันก็คือ P0089 นะครับ ก็คือ Suction Control Valve Stuck ก็คือ SCV valve ติดขัดนะครับ ทีนี้ SCV valve มันติดขัดในตำแหน่งเปิดนะครับ น้ำมันมันเลยควบคุมไม่ได้ น้ำมันก็เลยเข้าไปในรางมากเกินปกติ พอน้ำมันเข้าไปในรางมากเกินปกติ วาล์วท้ายรางที่เป็นสปริงที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือของโค้ด P1272 นะครับ มันจะทำงาน โดยการโบน้ำมันทิ้งอย่างรวดเร็ว เนื่องจากแรงดันที่เข้าไปมันเกินมากนะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์อื่นเสียหายก็คือ ไม่ปลายหัวฉีดแตกก็รางแตกอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยต้องทำงานทีนี้ไอ้การทำงานของมันเนี่ยมันทำงานแบบพรวดเดียวเลย แรงดันมันตกมหาศาลนะครับ มันเลย ทำให้เกิดโค้ดนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆโค้ดเนี้ยไม่ใช่โค้ดหลักเป็นแค่โค้ดที่เกี่ยวข้องหรือโค้ดที่อยู่ในลักษณะการทำงานของมันนะครับ ซึ่งโค้ดเนี้ยถ้าเราแก้โค้ดตัวแรกนะครับ ก็คือ 0089 นะครับSCV valve ติดขัดนะครับ โค้ดนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่คิดนะครับ ก็คือช่างมะได้ทำการเปลี่ยน SCV valve ให้เขาใหม่นะครับ แล้วทำการ learning ด้วยนะครับ เพราะรถรุ่นนี้จะต้อง learning SCV valve นะครับ คือบางคนไม่รู้ ไปซื้อ SCV valve มาเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วพอเปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องก็จะเกิดอาการคล้ายๆอาการเดิมครับ เนื่องจากว่ากล่อง ECU หรือ ECM นะครับ มันยังจำค่าการทำงานของตัวเก่าอยู่นะครับ ค่าทางไฟค่าทางกระแสครับ มันยังจำตัวเก่าอยู่ มันก็เลยพอมาเจอตัวใหม่ปุ๊บมันก็ดึงค่ามาเป็นเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้ว เราจะต้องทำการ learning และลบโค้ดนะครับ ถึงจะทำให้กลับมาทำงานเป็นปกติ ซึ่งในเคสนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ ช่างมะก็เลยมาทำคลิป บอกเล่ารายละเอียดนะครับ ซึ่งต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะตั้งกล้องถ่ายทำได้ เนื่องจากว่าเราก็ลูกค้านั่งรอนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งทางม้าก็จะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจกดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างมะทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ